เขาตั้งคอนเสิร์ตกันที่บ้านค่ะเขาเปิดเพลงเสียงดังมากเลยค่ะแล้วเราก็บอกเฮ้ยจากส่งการบ้านอะ ทำไงฟังมาตั้งนานแล้วเดี๋ยวรอดูคิวรถแล้วก็ค่อยค่อยยกมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ เกมก็บอกเขาก็บอกให้เขาเบาเสียงลงสิป้าข้างบ้านเขาเป็นโควิดเห็นไหมนะทั้งบ้านเหนือบ้านใต้ ค่อย อะไรนะเกรงใจเขาบ้างสิเราอะไรนะแดดก็ร้อนเปรี้ยงๆเนี่ยแล้วก็เลยถามมันก็แล้วไงอ่ะ ก็เอาแต่สนุกกันน่ะเบียดเบียนชาวบ้านเขาเนี่ยก็เลยถามแล้วไงอ่ะกลัวเพื่อนบ้านจะมาด่าเอาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยถามว่าแล้วเขามาด่าหรือยังอ่ะ มันก็ตอบว่ายัง เอ้าแล้วแกจะไปยุ่งอะไรกับเขาน่ะเขายังไม่ได้ว่าอะไรเลยเพราะฉันรำคาญอ่ะฟังการบ้านเพื่อนมันไม่ชัดเนี่ย ไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ย เราจะรู้จังหวะยังไงว่าคนคนน้อยคนอะไรเลยคนมากอยู่อะไรเงี้ย เอาไปฉันอยากส่งการบ้านอะไรก็ก็บอกวันนะนะ เอาก็เลยบอกว่าฮะสุดท้ายเนี่ยก็รู้แล้วค่ะว่าจริงๆกิเลสมันไม่ได้หวังดีกับเพื่อนบ้านจริงๆหรอกค่ะมันอยากส่งการบ้านค่ะแล้วมันเป็นรำคาญเขาที่เปิดเสียงดัง แล้วมันก็อยากไปอยากไปเนี่ยก็เลยบอกอ่ะอยากไปบอกเขามาใช่ไหมไปบอกเขาเลยเดินไปบอกเลยแล้วแกก็เตรียมรับรางวัลไว้เลยนะอะไรเงี้ยมันก็เดินไปบอกเขาเลยค่ะ แล้วสุดท้ายมันก็ได้รางวัลจริงๆค่ะเขาไม่ได้สนใจคำพูดมันค่ะเขาบอกว่าเอ้าคนที่เขาติดโควิดอ่ะเขากำลังเหงาอยู่เธอไม่รู้เหรอเขาอยู่บ้านคนเดียวทั้งวันอ่ะเราเปิดเพลงเขาก็จะได้สนุกไปด้วยอะไรเนี่ยโอ้โห เขาแบบตามกันไปอย่างนั้นเลยค่ะให้ความเห็นแบบติดใจอะไรเงี้ยเห็นด้วยกัน คุยแบบคุยทั้งวงอ่ะบอกว่าเนี่ยมันสนุกอยู่เพลงสนุกไม่รู้เหรอเนี่ยไม่เคยฟังเหรอเพลงอย่างนี้ ก็เลยบอกอืมไม่เป็นไร มันการเดินหน้าใจกลับมานั่งเลยค่ะก็เลยบอกสมน้ำหน้า บอกแล้ว ได้รางวัลเลยเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่ออย่าไปบอกเขาแกน่ะสุดท้ายน่ะแกก็ต้องมายอมรับมาเอาความอยากลงมั่งเอาความอยากของแกอยากได้ดังใจค่ะมันยึดดีค่ะ แต่จริงๆมันไม่ได้ยึดดีคนอื่นนะคะมันยึดดีตัวเองค่ะมันเห็นแก่ตัวค่ะ ก็เลยวางใจว่าเออมันก็เลยว่าเออเดี๋ยวไปทำงานอื่นก็ได้ไม่ส่งแล้วการบ้านฟังฟังพี่น้องเอาค่ะพอมันวางใจได้นะคะ มันเห็นทางสว่างเลยค่ะเดินไปหยิบ small talk มาใส่หูเฉยเลยค่ะทั้งที่ตอนแรกนี่ตอนที่เสียงดังนี่มันไม่ได้คิดถึง small talk หรือหูฟังอะไรเลยนะวิธีการแก้ปัญหามองไม่ออกค่ะพอมันวางได้มันก็เลยบอกเออเอาฟังเอาหูฟังเสียฟังก็ได้ค่ะแล้วก็วางทำงานเพลินๆไปอะค่ะสักพักหนึ่งค่ะ เขาเลิกกันเลยค่ะอยู่ๆเขาก็เลิกกันไปอย่างนั้นนะคะเขาเงียบเสียงเงียบกริบเลยค่ะตอนนี้